สำหรับขั้นตอนของการรีเซ็ต ค่าโปรแกรมของการตั้งค่าต่างๆทั้งหมดนะครับให้เสมือนหนึ่งเป็นเคลียร์ไปโปรแกรมออกไปทั้งหมดนั่นเองนะครับวิธีการอย่างตอนนี้เรามี โปรแกรมที่หนึ่ง on ไว้นะครับมีโปรแกรมที่สอง สาม สี่ มีการ on และมีการตั้งค่าเวลาเอาไว้นะครับ ที่เราอยากจะเริ่มต้น การ setting ใหม่ทั้งหมดเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งลบทีละอันเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทำได้ด้วยขั้นตอนดังนี้นะครับขั้นแรกคือเราปิด สวิตช์ ที่จ่ายไฟให้กับตัว timer ก่อนนะครับให้เรากดปุ่มสองปุ่มนี้ค้างไว้นะครับเป็นปุ่มตรงกลางปุ่ม up down เนี่ยนะครับ กดค้างไว้ แล้วก็จ่ายไฟเข้ามานะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งจะขึ้น อาร์ เอส ที ก็คือ reset ถึงตรงนี้เราก็ปล่อยมือออกจากปุ่มได้ก็จะขึ้น ที หนึ่งหนึ่งสาม เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อตอนนี้ถ้าเรามาดูที่ตัวโหมด setting ของเราเราจะเห็นว่า ค่าทุกค่าก็จะถูก reset ไปเป็น โปรแกรมเราจะเป็น false ทั้งหมดแล้วนะครับ จะไม่มีค่าในโปรแกรมแล้วอลองเข้าไปดูนะครับตัวนี้โปรแกรมที่หนึ่งเป็น off อยู่นะครับ ค่าก็จะถูก reset เป็นศูนย์ start time ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์หมดนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ จะเป็นเหมือนกันทุกโปรแกรมก็คือ reset เป็นค่าเริ่มต้น ของระบบนะครับเราก็จะใช้วิธีการนี้ในการ reset ได้ครับ